อเดเลดนั่นดนตรีอะไรอ่ะ เสียงอย่างกับพวกแก๊งแมวรักสนุกงั้นแหละ
นั่นนะจ๊ะที่พวกเขาเป็นจอส พวกเขาคือกลุ่มริเริ่มมูลนิธิใหม่ของฉัน
มูลนิธิอะไร
บ้านของฉันจะสงเคราะห์แมวจรจัดทั่วทั้งปารีส
ไม่ว่าผู้ใดไม่ว่าผู้ใดไม่ว่าใครต้องการจะเป็นดังแมว ไม่ว่าผู้ใดไม่ว่าผู้ใดไม่ว่าใครต้องการจะเป็นดังแมว
ไม่ว่าผู้ใดไม่ว่าผู้ใดไม่ว่าใครต้องการได้เป็นเหมือนแมว
ไม่ว่าผู้ใด วูดดี้ฮ่าฮ่าไม่ว่าใครต้องการจะเป็นอย่างแมว
ไม่ว่าผู้ใดไม่ว่าผู้ใดไม่ว่าใครต้องการจะเป็น ดังแมว
เฮ้นโปเลียน ฟังดูเหมือนจบนั้นเนี่ย
ที่เดี๋ยวก่อน ฉันเป็นหัวหน้านะ จบเมื่อไหรฉันจะบอกเอง จบแล้วจ้ะ